พาหมามาหาดมื้อนี้พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ขอโทษเด้อ ติงกล้องมึง สาวแล็กซี่ไปแล้ว อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆ คือตลาดพี่น้อง มันคล้ายๆ คือตลาด แล็กซี่มาเด้อ อยู่ในหาด ข้อยบ่เคยมาจักเทื่อได้หว่าง เขาขายเครื่องหลายๆ แต่ว่าอยู่อินโดนีเซียนี่เขาเจ้าจะบ่ได้เข้มงวด บ่อนข้อยอยู่บ่ได้เข้มงวดปานใดเรื่องปิดปากหรือว่าบ่ปิดปาก แล็กซี่มาทางนี้ เขาเจ้าขายเครื่อง อ๋อ พี่น้อง เขาเจ้าขายขนมครก อ๋อ ขนมนะ ขนมครก นี่ขนมครก ขายคือบ้านเฮาเลยพี่น้อง อาจจะเป็นปิ้งเอ็น
Kopi.
ปิ้งเอ็น
Ayo, kopi tukar klepon.
Ayo, tukar.
เล็กซี่ เล็กซี่ มาเลาะเบิ่งของกินก่อนพี่น้อง แล้วจึงไปหน้าหาด เขาขายคล้ายๆ คือบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง จะเป็นก๋วยเตี๋ยว เล็กซี่ จะเป็นลูกชิ้นทอดคือกันพี่น้อง หมากสาลี จะเป็นหมากสาลีปิ้ง เล็กซี่ อันนั้นจะเป็นหาดพี่น้อง เป็นสาวเล็กซี่ เขาเจ้านวดอยู่หน้าหาด ข้างหลังน่าจะเป็นวัดเด้อพี่น้อง เขาเจ้าจะใส่ชุดขาวแบบนี้มา จะเป็นวัด ถ่ายคลิปก็บ่ค่อยสะดวกสบายปานใดพี่น้อง หมาข่อยมันคือตาอึดตาหิวอีหลี <laughs> มันต้องว่าได้พามาหาดแต่ละเทื่อนะ มีแต่มานั่งขอของกินเขาเจ้า อันนั้นจะมีเขาเจ้าขายปอเปี๊ยะ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้ทอด ข้ອຍກິນຢູ່ບາງເທື່ອ. หาดหน้าหาดพี่น้อง น้ำลงหลายๆ อันนี้จะเป็นของเขาเจ้าไหว้ ใส่ชุดครับ <laughs> เพิ่นใส่ชุดงามๆ เป็นมุสลิมแต่ว่าเลี้ยงหมาพี่น้อง แล็กซี่ แล็กซี่ยังหาของกินอยู่ มึงคือมาตายอึดตายอยากแท้วะ ปาดโธ่ เฮ็ดคืออึดคือหิวอีหลี โพดโพ คนหลายอยู่พี่น้องหาดมื้อนี้ พาแล็กซี่ย่างเล่น แต่ว่าบ่ค่อยมี มีแต่คน บ่ค่อยมีคนอันนั้นดังโมนะ มาพี่น้อง เมื่อย จนว่าบ่ฮ้องแล้ว ให้มันย่างมาเอง แล็กซี่ อยู่นี่จะแปลกๆ พี่น้อง มันจะคล้ายคือขี้ดิน ขี้หิน ขี้หินน้อยๆ มันบ่แม่นขี้ทราย แบบคือเป็นก้อนหินน่ะนะ โอ้ย <laughs> สอนอะไร เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ หยังวะ นี่จะเป็นวิวพี่น้อง อันนั้นเขาเจ้าจะเล่นว่าวหลายๆ สงสัยจะขายว่าว เจอผู้หญิงมุสลิมคนหนึ่งที่เลี้ยงหมา แต่ว่าห่อหัวนำเด้อพี่น้อง ปกติถ้าว่าบ่ห่อหัวก็จะแบบว่านั้น แต่วันนี้แหกกฎห่อหัวแล้วเลี้ยงหมา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหว่างที่เขาเจ้ามักมากินข้าว เพราะว่ามันจะมีแต่ร้านอาหารอยู่แถวนี้พี่น้อง จะเป็นทางย่าง อันนี้จะเป็นหว่างที่ข้อย แบตข้อยเบิด ข้อยเลยหยุดมาสากโทรศัพท์ อันนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวข้อยเองพี่น้อง <laughs> เกี่ยวไปเวียนมาจนว่าเจ็บหัว ขอโทษนำเด้อพี่น้อง ตีงกล้องหลาย กินน้ำมะพร้าวก่อนพี่น้อง อ้าย ย่างไปย่างมาผัดแบตเบิด คลิปนี้จูนก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าหาดที่ข้อยถ่ายให้เบิ่งมันก็คล้ายๆ คือกันเบิด อันนี้จะเป็นหาดชานูเด้อพี่น้อง ขอบใจที่เข้ามาเบิ่ง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ไป บ๊ายบาย